สวัสดีจ้าลูกหลาน วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตก ฟ้าเปิดนิดๆ ลมเย็นโชยเข้ามา ยายก็เลยมานั่งอยู่ตรงมุมเย็บผ้าหน้าต่าง หยิบกล่องใส่ด้ายใบเก่าออกมาเช็ดฝุ่น กล่องใส่ด้ายใบนี้ คุณตาให้ยายตั้งแต่เรายังสาว เป็นกล่องไม้แกะลายดอกพิกุล ฝาเปิดมีเสียงแกลก ที่ฟังแล้วอบอุ่นทุกครั้งที่เปิด มันไม่ได้แพงหรอกลูก แต่มันมีคุณค่ามาก ทุกครั้งที่ยายจะเย็บเสื้อ ปะผ้า ยายจะหยิบด้ายทีละม้วน กวาดตามองสีต่างๆ แล้วก็นึกถึงเสื้อที่เคยเย็บให้ลูกๆตอนเด็กๆ ผ้าห่มของคุณตา หรือแม้แต่ผ้าคลุมไหล่ตัวโปรดของยายเอง มันเป็นกล่องเล็กๆ ที่บรรจุความทรงจำเอาไว้มากมายเลยนะจ๊ะ วันนี้ยายขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะลูก บางสิ่งบางอย่างในชีวิต ไม่ได้มีค่าเพราะราคาหรือแบรนด์นะจ๊ะ แต่มีค่าเพราะเรื่องราวที่เราใช้มัน และความรักที่เราห่อหุ้มไว้เสมอ เจอกันตอนหน้านะจ๊ะ ยายสมพรขอลาไปพัดผ้าแห้งก่อนเด้อจ้า